One Piece นะครับผมคือหนึ่งในแอนิเมชันหรือว่ามังงะที่ผมชื่นชอบที่สุดตลอดกาลความยอดเยี่ยมในการเขียนตัวละคร การเล่าเรื่องการสร้างโลกของตัวอาจารย์โอดะครับผม โอ้ยถ้าพูดเป็นแปดชั่วโมงก็ไม่หมด <laughs> เพราะงั้นวันนี้ผมจึงอยากจะมาพูดแค่ตัวละครตัวหนึ่งครับ ตัวละครตัวหนึ่งในโลกวันพีซ เป็นตัวละครตัวร้ายครับผมที่ในโลกออนไลน์เนี่ยทั่วโลกเขาต่างมองข้ามแล้วก็ดูถูกเหยียดหยามมันกันหมด แต่สำหรับผมเนี่ยตัวละครตัวนี้คือหนึ่งในตัวร้ายที่ดีที่สุดของโลกวันพีซเลยครับผมสำหรับผมตัวละครตัวนี้มันคือตัวร้ายของวันพีซที่ dark ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทุกคนฟังไม่ผิดครับตัวนี้ dark สุดสำหรับผม dark กว่าดอฟฟี่ dark กว่าอาลอง dark กว่าไคโดบิ๊กมัมหรืออะไรพวกนี้ dark กว่าตัวละครตัวร้ายตัวไหนที่เคยมีมาในโลกวันพีซเนื่องจากเพราะว่ามันสมจริงมากๆครับ ตัวละครตัวนั้นก็คือ Hody jones ครับผม และนี่คือสี่ประเด็นสำคัญที่ว่าทำไมตัวละครตัวนี้มันถึงยอดเยี่ยมครับผม เอาละครับขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับผม แล้วเราค่อยไปเจาะกันทีละประเด็นเลยนะ อย่างที่แฟนวันพีซรู้กันอะว่ามนุษย์เงือกอะเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ถูกเอ่ยถึงมาอย่างยาวนานมากๆในเนื้อเรื่องของวันพีซถูกไหมครับ คือความจริงพูดแค่ว่าเอ่ยถึงคงไม่ได้ เพราะว่าช่วงแรกๆ ช่วง arc แรกๆของวันพีซอะมนุษย์เงือกมันคือตัวร้ายเลยถูกไหมเออมันเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่สำคัญมากๆ มี conflict ในเนื้อเรื่องมาอย่างยาวนาน เพราะว่ามันเป็นตัวร้ายตัวแรกสุด จะเรียกว่าเป็นตัวร้ายจริงๆก็ได้เพราะว่าตัวร้ายก่อนหน้านี้มันแบบมันไม่ได้ดูน่าเกรงขามเท่าอาลอง เป็นไอ้หนุ่มมนุษย์เงือกฉลามที่ถูกลูฟี่หักจมูกไว้เออตัวนั้นแหละ โดยที่ไอตัวอาลองเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ถ้าดูกันแบบผิวเผินเนี่ยมันอาจจะดูคล้ายกับโฮดี้ถูกไหมตรงที่มันมีความเกลียดชังมนุษย์เหมือนกัน แต่ว่าความจริงแล้วถ้าเรามองให้ลึกจริงๆครับผมสองตัวละครนี้แม่งโคตรแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยครับ อาลองคือตัวละครตัวร้ายที่เราสามารถเข้าใจความเกลียดชังของเขาได้ ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ความเกลียดชังของมันมันจะเป็นเรื่องที่มันแบบมันผิดมันแย่ก็ตามแต่ว่าเราก็ยังพอเข้าใจมันได้ว่าทำไม เพราะว่าไออาลองอ่ะมันได้เห็นฟิชเชอร์ไทเกอร์คนที่มันยกย่องบูชาเป็นเหมือน role model เป็นไอดอลอะไรพวกเนี้ยถูกฆ่าตาย เอาง่ายๆคือไออาลองอ่ะมันก็เป็นคนเลวนะ แต่ว่ามันเป็นคนเลวที่เกิดมาจากการพบเจอกับประสบการณ์จริงๆ ก็คือประสบการณ์ในชีวิตมันสอนให้มันเป็นคนเลวปลูกฝังให้มันเป็นคนเลว ถึงแม้ว่าในตัวของอาลองมันจะเป็นคนที่มีอคติกับมนุษย์เล็กๆอยู่แล้วแต่ว่าพอฟิชเชอร์ไทเกอร์ถูกฆ่าปั๊บมันเลยยิ่งแบบหนักขึ้น ความเศร้าของอาลองมันถูกผลักให้กลายเป็นความเกลียดชังอะโอเค ทุกคนใจเย็นนะ ผมรู้ว่าทุกคนเข้ามาฟังโฮดี้แล้วก็อยู่ๆก็ผมก็เล่าอาลอง ทุกคนอาจจะสงสัยว่า มึงเล่าอาลองทำไมเนี่ย คือสองตัวเนี้ยมันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันอยู่ครับ ด้วยความตั้งใจของตัวอาจารย์โอดะแล้วทุกคนจะเข้าใจโอเคนะใจเย็นๆโอเคมาประเด็นแรกครับผม หนึ่งในธีมที่ใหญ่ที่สุดของ One Piece นะครับผมก็คือ Inherited Will หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็ประมาณเจตจำนงที่ถูกส่งต่อ โดยธีมเนี้ย มันเกิดกับเกือบทุกตัวละครในเรื่องเลยครับ ตัวหลักๆที่ผมนึกออกก็จะมีเป็นลูฟี่ได้รับเจตจำนงสืบต่อมาจากนิกะ จอยบอย แล้วก็โรเจอร์ ส่วนโคบี้ก็มาจากกราฟ ส่วนไอหนวดดำมันก็มาจากซีเบกประมาณนี้ ความจริงน่าจะมีเยอะกว่านี้แต่ผมนึกออกประมาณนี้นะครับผม ส่วนสำหรับตัวโฮดี้เนี่ยมันก็มี Inherited Will ของมันเหมือนกันนะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามาจากอาลองแน่เลย ก็ถูกและผิดครับผม เพราะว่าตัวโฮดี้มันไม่ได้ รับเจตจำนง หรือความจริงในที่นี้จะเรียกว่าความเกลียดชังก็ได้ พูดให้มันเข้ากับตัวโฮดี้มากกว่านะ ก็คือความจริงแล้วโฮดี้มันไม่ได้รับความเกลียดชังมาจากแค่ตัวอาลองครับ แต่ว่ามันได้รับมาจากทั้งอาณาจักรเงือกเลย ในที่นี้ผมหมายถึงประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของเผ่าพันธุ์เงือกกับมนุษย์นะครับผมที่แบบมนุษย์เงือกมักจะถูกจับเป็นจับไปเป็นทาสถูกฆ่า ประวัติศาสตร์เหล่านั้นนะมันได้ปลูกฝังความเกลียดชังลงไปในผู้คนบางส่วนแล้วกันเออในอาณาจักรเงือก แล้วพอความเกลียดชังนั้นมันถูกฟูมฟักอยู่เรื่อยๆจนมันเติบโตขึ้น มันก็ไหลลงมาสู่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในสลัม ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือโฮดี้ ตั้งแต่เด็กอ่ะโฮดี้มันมักจะได้ซึมซับความเกลียดชังของคนอื่นเข้ามาใส่หัวมัน เรื่อยๆและเรื่อยๆและเรื่อยๆ มันทำให้โฮดี้อ่ะผมมัน develop ความคิดที่ว่าแบบมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่สมควรถูกเกลียดถูกลงทัณฑ์หรืออะไรพวกนี้ แล้วก็มนุษย์เงือกคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างมาเพื่อลงทัณฑ์มนุษย์ คือโฮดี้มัน insane อ่ะทุกคนโน่ปะเออคือโฮดี้มันเกิดมาโดยที่ไม่เคยพบเจอเหตุผลอะไรเลยที่จะทำให้มันชื่นชอบมนุษย์อ่ะ เพราะว่ารอบตัวมันรอบข้างมันมีแต่ความเกลียดชังต่อมนุษย์ มันเลยเกิดมา พร้อมกับสิ่งแวดล้อมรอบกายของมันที่ให้เหตุผลมันว่าให้เหตุผลมันมากมายเลยด้วยว่า ทำไมมันถึงควรที่จะเกลียดชังมนุษย์ แล้วพอเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งได้รับเหตุผลไอ้ที่มันบิดเบี้ยวแบบนั้นเข้าไปบ่อยๆอ่ะมันก็เริ่ม develop ความดำมืดภายในจิตใจขึ้นมานึกออกไหม อืมความจริงแล้วตัวละครโฮดี้มันคือ ตัวร้ายที่ว่างเปล่าครับผมจะพูดแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าภายในของมันมันมีแต่ความเกลียดชังที่มันมืดมิดไร้ทางเยียวยาเลยครับโฮดี้มันคือสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาเพื่อเกลียดชัง ธีมหลักของ Fishman Island Arc อะผมมันคือเรื่องของ Racism ซึ่งอาจารย์โอดะแกได้ทำการสำรวจธีมนี้ในในหลายๆมุมหลายๆแง่มุมนะครับผมตั้งแต่มุมของคนที่สู้จนตัวตายเพื่อพยายามที่จะทำลายไอ้ความ racism ในโลกของเขาอ่ะซึ่งคนคนนั้นก็คือโอโตฮิเมะหรือว่าแม่ของชิราโฮชิหรือว่าฟิชเชอร์ไทเกอร์นะครับผมตัวละครสองตัวนี้มีความต้องการเหมือนกันก็คือต้องการทำลายความเกลียดชังต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่แค่วิธีการมันแค่แตกต่างกันขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันก็คือว่าความจริงแล้ววิธีการของทั้งโอโตฮิเมะแล้วก็ไทเกอร์ถ้าเรามองดีๆมันได้ผลนะครับเพราะว่ามันคือการเอาชนะความเกลียดชังด้วยความอ่อนโยนและผลลัพธ์ของการต่อสู้ของทั้งสองคนน่ะมันก็ประจักษ์ต่อหน้าพวกเรามาในรูปแบบของสองตัวละครหนึ่งก็คือโคอาล่าสองคือมโยสการ์ด <laughs> โอ้โหชื่อโคตรสุดตีนมโยสการ์ดคืออ่าเผ่ามังกรฟ้าคนเดียวที่เป็นคนดีครับโอเคสองตัวนี้ค่อยมาพูดกันคลิปต่อไปแล้วกันมุมอื่นๆที่อาจารย์โอดะแกได้สำรวจก็จะมีพวกคนนอกมุมของคนนอกอย่างเช่นมุมของ Straw Hat หรือว่ามุมของผู้นำอย่างนี้ผู้นำในที่นี้ก็หมายถึงมุมมองของเราพี่ชายแล้วก็พ่อของชิราโฮชิซึ่งความจริงแล้วตัวละครที่ผมว่าน่าพูดถึงแล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กับตัวละครอื่นๆใน arc นี้เลยก็คือฟุกาโบชิหรือว่าตัวพี่ชายคนโตของตัวชิราโฮชิกลับมาที่โฮดี้ดีกว่าโฮดี้คือคืออีกหนึ่งมุมมองแล้วกันที่ตัวอาจารย์โอดะแกเล่าเกี่ยวกับ racism แกตั้งใจนำเสนอตัวละครโฮดี้ขึ้นมาแล้วมันเป็นมุมมองที่แม่งโคตรจะสมจริงโคตรๆเลยทุกคนคืองี้นะครับทุกคนภายในโลกความจริงของพวกเราทุกคนน่ะ racism มันมีอยู่ทุกที่ถูกไหมครับคนขาวเกลียดคนดำคนดำเกลียดคนขาวคนขาวเกลียดคนเอเชียคนดำเกลียดคนยุโรปเชี่ยเต็มหมดเลยนึกออกไหมเออคำถามคือทุกคนคิดว่าไอความคิดเหยียดเผ่าพันธุ์หรือว่า racist อะไรพวกนี้มันมาจากไหนทุกคนคิดว่าคนผิวขาวทุกคนที่เกลียดคนดำหรือว่าคนผิวดำทุกคนที่เกลียดคนผิวขาวอ่ะพวกเขาเคยมีแบบมี background story แบบเคยถูกคนผิวดำฆ่าพ่อแม่สมัยเด็กเคยถูกคนผิวขาวขโมยเงินตอนเป็นเด็กมัธยมหรืออะไรพวกนี้ไหมหรือว่าคนยุโรปอย่างเงี้ยที่เกลียดคนเอเชียทุกคนคิดว่าเขาเคยโดนแบบเพื่อนเอเชีย <laughs> ในสมัยมหาลัยหลอกเงินไปลงทุนหรืออะไรพวกนี้ไหมมันไม่มีนะเว้ยไอ้เหี้ยร้อยทั้งร้อยแล้วความเกลียดชัง racism มันเกิดมาจากการที่คนเหล่านั้นน่ะไปยืมความเกลียดชังของคนอื่นมาใส่หัวเขาไปฟังแบบสมมติคนดำเนี่ยเขาก็ไปฟังเรื่องราวของการถูกกดขี่ถูกนู่นถูกนี่ถูกนั่นก็เลยแบบ develop ความคิดการเหยียดเผ่าพันธุ์ขึ้นมาว่าแบบไอ้คนผิวขาวแม่งเหี้ยหมดทุกคนแหละไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลยอะไรแบบนี้มันคือแบบนี้เลยเว้ยทุกคนในโลกความจริงร้อยทั้งร้อยคนที่แม่ง racist จริงๆแล้ว แม่งไม่เคยมีประวัติที่อะไรเกี่ยวกับคนเผ่าพันธุ์อื่นที่เขาเกลียดเลย คนแบบโฮดี้อ่ะมันเยอะมากเว้ยทุกคน มันคือคนที่ถูกความเกลียดชังของคนอื่นน่ะของคนอื่นนะย้อมจิตใจของตัวเองให้มันเป็นสีดำซึ่งโอ้โหความเกลียดชังที่มันอันตรายที่สุดคือความเกลียดชังที่มันไร้เหตุผลเว้ยเพราะว่าแบบมึงจะสามารถทำอะไรก็ได้กับคนที่มึงเกลียดชังก็ได้อะเพราะว่ามึงไม่มีเหตุผลแล้วอะมึง insane ไปแล้วนึกออกไหมครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าโฮดี้มันเป็นตัวละครตัวร้ายที่แม่ง dark ที่สุดของ One Piece เว้ย ไม่ใช่เพราะว่ามันทำเรื่องชั่วแบบโดรัฟฟี่หรืออะไรพวกนี้นะแต่แบบแต่เพราะเพราะว่ามันเป็นตัวร้ายที่มัน represent ด้านที่ดำมืดที่สุดของความเป็นมนุษย์อะ ด้านของความเกลียดชัง แล้วมันไม่ใช่ความเกลียดชังที่มันแบบ มีเบื้องหลังส้นตีนอะไรพวกนั้นด้วยมันเป็น pure hate อะทุกคนมันคือความดำมืดที่ดำมืดที่สุดของความเป็นมนุษย์เลยอะเออผมเป็นคนหนึ่งนะเว้ยที่เชื่อว่ามนุษย์แม่งมีอยู่สองประเภทบนโลกใบนี้ก็คือหนึ่ง ผู้สร้างแล้วก็สองผู้ทำลายโฮดี้คือผู้ที่เกิดมาเพื่อทำลาย ทำลายทุกสิ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่ตัวโฮดี้มันแตกต่างกับตัวอาลองอ่ะคือความรักพวกพ้องอาลองอ่ะถึงมันจะชั่วถึงมันจะ racist ยังไงก็ตามแต่แต่มันไม่เคยทำร้ายเผ่าพันธุ์เดียวกันกับมันนะเว้ยทุกคนจำตอนที่อาลองลูกน้องของอาลองแม่งถูกแบบถูกโซโลมั้งเออฟันได้ปะแล้วก็ล้มลงเจ็บกันหมดอะแล้วพออาลองแม่งเข้ามาอาลองแม่งแบบเชี่ยช็อกแล้วแม่งแบบใครทำพวกมึงอะไรแบบนี้เนอะปะแต่พอกลับกันโฮดี้แม่งสามารถจับลูกน้องตัวเองเอามาขวางดาบของโซโลได้อะคือโฮดี้มันไม่สนเว้ยว่าใครเป็นอะไรยังไงถ้าใครมาขวางจุดมุ่งหมายของมันอะมันฆ่าหมดเนอะไหมครับมันเหมือนคนที่ถูกแบบความเกลียดชังแม่งปิดตามองไม่เห็นแล้วอะว่าแบบเชี่ยสิ่งที่มึงทำอยู่มันผิดนะเว้ยและนี่คือลูกน้องมึงนะเว้ยหรืออะไรพวกนี้โฮดี้มันไม่สนเว้ยโฮดี้แม่งฆ่าได้หมดแม่งฆ่าแม่ของเด็กตัวเล็กคนหนึ่งได้โฮดี้มันสามารถทำลายบ้านเกิดของตัวเองได้สำหรับผมโฮดี้มันคือ the worst nightmare ของทั้งตัวโอโตฮิเมะแล้วก็ Fisher Tiger ครับผม คือโฮดี้แม่งคือสิ่งที่สองคนนี้พยายามที่จะหยุดไม่ไม่ให้มันถูกสร้างขึ้นมาถูกไหมเออผมเชื่อว่าทั้งสองตัวละครอ่ะเขารู้ดีเว้ยว่าความเกลียดชังมันสามารถทำอะไรได้มันสามารถส่งผลยังไงได้ตัวละครสองตัวนี้เลยพยายามอย่างหนักมากๆเพื่อเอาชนะความเกลียดชังทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยความอ่อนโยนแต่ก็นะฮะต้องจุดนี้จะเรียกว่าเขาล้มเหลวก็ได้เพราะว่าโฮดี้มันเกิดมานะเออแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่จะมาสืบต่อเจตจำนงของทั้งไทเกอร์และโอโตฮิเมะสำหรับผมก็คือฟุกาโบชิหรือว่าพี่ของชิราโฮชินั่นเองนะครับผมเพราะว่าอาจารย์โอดะแกค่อนข้างดันตัวละครตอนนี้พอสมควรอนาคตของเกาะเงือกนี้อยู่ในมือพี่แกแล้วล่ะผมว่านะ เออเอาตรงโฮดี้มันทำให้ผมนึกถึงคิวมองเกอร์ใน Black Panther เหมือนกันนะเออมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างอยู่เออใช่แล้วก็อีกหนึ่งความเชื่อมโยงอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่มันถูกซ่อนเอาไว้ของตัวลูฟี่กับตัวโฮดี้คือมันไม่ใช่แค่ตัวเอกกับตัวร้ายอะครับผมเออมันไม่ใช่แค่พระเอกกับตัวร้ายที่ต้องมาสู้กันแต่ว่าลูฟี่มันเป็นตัวแทนของคนที่มองทุกเพศทุกเผ่าพันธุ์ทุกวัยอะไรพวกนี้แม่งเท่าเทียมกันหมดคือลูฟี่มันกระโดดต่อยเจ้าหญิงมาแล้ว <laughs> ทุกคนจำได้ไหม
You are a real man. High five.
ทุกคนสำหรับลูฟี่มันเท่ากันหมดเว้ยทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันทุกคนมีความสามารถในการเป็นสิ่งที่ตัวเองฝันเหมือนเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ represent ความเป็นลูฟี่เว้ยลูฟี่แม่งคือแบบคนที่เชื่อในความเท่าเทียมแบบสุดๆมากๆแต่ว่าโฮดี้อ่ะมันคือคนที่เชื่อว่าเผ่าพันธุ์เงือกนั้นสูงที่สุดเจ๋งที่สุดและเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆอ่ะสมควรที่จะตายไปซะตายห่าไปซะเออแล้วตัวโฮดี้มันไม่ใช่แค่เชื่อว่าเผ่าพันธุ์เงือกมันสูงนะมันเชื่อว่าพวกมันน่ะสูงกว่าเผ่าพันธุ์เงือกธรรมดาด้วยซ้ำนึกออกไหมครับเออเพราะว่ามันบอกว่ากูคือผู้ถูกเลือกบาบาที่อะไรแบบนี้การสู้กันของตัวลูฟี่กับโฮดี้มันเลยมันเลยเหมือนกันสู้กันของไม่ใช่แค่ทาง physical แต่ว่าทางความเชื่อด้วย สำหรับผมสิ่งที่ทำให้ Hody jones มันเป็นตัวละครที่ดีมากๆมากๆที่สุดเลยเนี่ยก็คือ message ของตัวละครที่มันแบกไว้เว้ยอาจารย์โอดะแกตั้งใจให้ตัวละครโฮดี้มันเป็นตัวละครที่แบบไม่มี background story อะไรเลยเออแล้วผมชอบมากที่คือตอนแรกที่เป็นมังงะแล้วแบบช่วงนั้นที่มันเฉลยแบบว่าเฮ้ยโฮดี้มันไม่มี background story เลยก็มีหลายคนเหมือนกันนะที่แบบมาออกมาแบบบ่นๆว่ามันเอ้ยอะไรวะเอ้ยอะไรพวกนี้แต่ผมมองว่าอาจารย์โอดะแกตั้งใจเว้ยเพราะว่าแกตั้งใจเล่าตัวละครให้มัน represent ความเป็นจริงของโลกเราอะความจริงแล้วโฮดี้มันไม่ได้มีความแข็งแกร่งส้นตีนอะไรเลยนะเว้ยมันแบบเสพยา <laughs> มันเสพยาแล้วมันเสพยาแล้วมันก็เลยเก่งเนอะปะเพราะว่าผมว่ามันคือ message มันคือนัยยะที่อาจารย์โอดะแกอยากจะส่งให้เราไว้ก็คือคนที่จิตใจมีแต่ความเกลียดชังและความสิ้นหวังอะความจริงแล้วเป็นคนอ่อนแอเว้ยเป็นคนแบบกระจอกต่างจากคนที่จิตใจมีความหวังและความสดใสอะไรอะไรพวกนี้คนเหล่านั้นน่ะคือคนที่แข็งแกร่งที่แท้จริงนี่คือสิ่งที่อาจารย์โอดะแกพยายามสื่อสำหรับผม ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่สุดสุดยอดสุดตีนยอดเยี่ยมมากๆเว้ยแต่ถ้าเรามาดูในเรื่องของธีมความเชื่อมโยงตัวละครความสัมพันธ์ต่างๆสำหรับผมมันส่งให้ตัวโฮดี้มันโคตรน่าจดจำเลยเว้ยสำหรับผม เพราะมันเป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะว่างเปล่าแต่ความจริงแล้ว message ข้างในของแม่งคือแบบอีเหี้ยแม่งคือแบบอะไรที่แบบเข้าถึงง่ายมากๆแล้วมัน น่ากลัวมากๆมันเศร้าน่าเศร้ามากๆเว้ยเพราะว่าแบบตัวละครโฮดี้คนแบบ Hody jones ในโลกความจริงแม่งมีเต็มไปหมดอะมึงไม่ต้องไปคนผิวดำผิวขาวหรอกคนไทยกับคนลาวคนพม่าคนไทยยังมีการเหยียดพม่าเหยียดลาวอยู่เลยอีเหี้ยมึงนึกออกไหมคำถามคือมึงเหยียดทำไมเพราะอะไรเพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมาไงว่าเหี้ยคนลาวคนพม่าเขาแบบการศึกษาต่ำนู่นนี่นั่นบาบาบาคือแบบ มึงนึกออกไหมไอ้เหี้ยแม่งเป็นตัวละคร ตัวร้ายที่มัน represent ความน่าเศร้าของแบบโลกความจริงได้อย่างแบบสุดตีนมากสำหรับผมนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม Hody jones สำหรับผมมันคือหนึ่งในตัวร้ายที่ดีที่สุดเท่าที่ One Piece เคยมีมาเลยเออมันอาจจะสู้ตัวละครอื่นไม่ได้ในด้านของความน่าเกรงขามในด้านของความน่ากลัวแต่ว่า message มันนัยยะที่ตัวละครตัวนี้มันแบกไว้อะแม่งรุนแรงที่สุดเลยเว้ยทุกคนท้ายที่สุดนี้ผมหวังว่าคลิปของผมคลิปนี้จะเปลี่ยนความคิดใครได้นะครับผมอ๋อแล้วก็สุดท้ายนี้ในโลกที่มันเต็มไปด้วยความเกลียดชังอะผมจงเอาชนะมัน ด้วยความอ่อนโยน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ